วันนี้จะมาสอนวิธีมองบ้านแบบ artist แค่ปรับมุมมองนิดเดียว คุณจะเจอกับผลงานศิลปะชิ้นใหม่ ที่อาจมีเพียงชิ้นเดียวบนโลก และมันจะอยู่กับคุณไปตลอดครับ แต่ยิ่งถ้าบ้านของคุณดีไซน์มาตรงกับความชอบของคุณแล้วด้วยเนี่ยนะ คุณก็จะยิ่งค้นพบมุม art ได้มากขึ้น อย่างผมเนี่ยชอบมากเลยครับบ้านสไตล์ Modern English เพราะผมว่าบ้านทรงเนี้ยเขามีมุม architect สวยๆ ให้เรามองเป็นผลงานศิลปะได้แบบไม่มีเบื่อ แบบเนี้ยเป็นคุณจะเบื่อไหมล่ะครับ ซึ่งบ้านหลังเนี้ยเขาจะแฝงความ luxury ไว้ด้วยนะครับ ด้วยการดีไซน์ซุ้มประตูทางเข้าให้เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมว่าเนี่ยคุณก็ได้ผลงานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งแล้ว เมื่อเข้ามาในบ้านเราจะเจอกับ foyer ที่ให้ความเป็นอังกฤษแบบถูกต้อง 100%และพื้นที่ทั้งฟลอร์ของชั้นหนึ่งเนี่ยดีไซน์เป็นแบบ Open Plan ให้เราสามารถ create ได้ตามใจว่ามุมเนี้ยเราจะจัดเป็นพื้นที่อะไร หรือว่าจะเพิ่มผลงานศิลปะเอาไว้ตรงไหน ยิ่งบวกกับบานช่องแสงที่ให้เราสามารถมองเห็นวิวสวนส่วนตัวได้รอบบ้าน แต่ถ้าอยากใกล้ชิดธรรมชาติกว่านี้ก็สามารถก้าวออกมาที่สวนหลังบ้านของเรา แล้วเสพงาน art จากธรรมชาติได้แบบนี้เลยครับ นอกจากนี้ชั้นหนึ่งยังมีห้องอเนกประสงค์ที่สามารถรองรับไลฟ์สไตล์ของเราได้มากขึ้นด้วยครับ หรือจะทำเป็นห้องนอนล่างแบบนี้ก็ได้ ชั้น 2 ก็มีอีกหนึ่งมุมพักผ่อนที่สามารถให้สมาชิกในบ้านเนี่ยมีมุมส่วนตัวเป็นของตัวเองครับ แล้วก็มีหนึ่งห้องนอนใหญ่ที่ให้ร่างกายกับการพักผ่อนเนี่ยเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียว space แบบเนี้ยกว้างเทียบเท่าห้อง junior suite ในโรงแรมเลยครับ รองรับ Walk-in Closet บริเวณนี้ที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวด้วย นอกจากนี้ยังมีอีก 2 ห้องนอนที่ขนาดความกว้างเนี่ยเท่าๆกันเลยครับ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้สบาย รองรับการปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ด้วย ลองขยับเลนส์กล้องมามองสถาปัตยกรรมในพื้นที่ส่วนกลางของโครงการกันบ้างดีกว่าครับ กับ O2 Club Clubhouse Style Modern English โปร่งโล่งตามสไตล์เดียวกับบ้านเลย มาพร้อมสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ฟิตเนสที่มีบานหน้าต่างรอบด้านทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัด และสามารถ take view ภายนอกได้ นอกจากนี้ยังมี co-working space แล้วก็ kids room รองรับไว้สำหรับน้องๆ หนูๆ ด้วย ซึ่งที่เนี่ยก็ชวนเรา art ได้แบบใกล้ๆ เพราะโครงการอยู่ติดกับถนนใหญ่ ใกล้ทางด่วนวงแหวนลำลูกกาเพียง 5 นาที ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคต แล้วก็ยังมีสถานที่อำนวยความสะดวกอยู่รอบๆ โครงการอีกเพียบเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ราคาเริ่ม 4.99 ถึง 8 ล้านบาท ถ้าลองปรับมุมมองที่บ้านหลังเดิมของคุณดูแล้ว แล้วไม่ได้รู้สึกแบบนี้เนี่ย ก็ลองแวะมามองที่บ้านเดี่ยวโครงการ Econ Nature วงแหวนลำลูกกา by Prinsiri ดูนะครับ